กระทรวงศึกษาธิการประกาศนโยบายการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ และการประดับธงชาติให้ใหม่และมีสีสดใสเสมอ พลเอกดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เปิดเผยต่อสื่อมวลชนภายหลังการแถลงนโยบายด้านการศึกษา เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 สิงหาคม 2558 เกี่ยวกับนโยบายการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้
Moderate class, more knowledge.
ซึ่งจะเริ่มต้นนำร่องในโรงเรียนประถมศึกษาที่มีความพร้อม 3,500 แห่ง ในภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา 2558 และนโยบายในการประดับธงประจำพระองค์ของพระราชวงศ์ไทย และธงชาติไทยให้ใหม่และมีสีสดใสอยู่เสมอ ในส่วนของนโยบายการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ หรือ
Moderate class, more knowledge.
นั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าการประกาศนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นั้น เป็นแนวทางดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อต้องการจะตอบโจทย์ว่าจะทำอย่างไรให้เด็ก ผู้ปกครองและครูมีความสุขในการเรียนการสอน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้พิจารณาเรื่องเวลาเรียนของเด็กในปัจจุบันด้วย โดยแต่เดิมเด็กจะต้องเลิกเรียนเวลา 16 นาฬิกาก็จะเปลี่ยนเป็นเลิกเรียนในชั้นเรียนเวลา 14 นาฬิกา เพื่อนำเวลา 2 ชั่วโมงนั้นไปจัดกิจกรรมเพิ่มเติมความรู้ให้แก่เด็ก เพื่อให้เด็กมีความสุขกับการเรียนรู้ ไม่มีความเครียดและไม่มีการบ้านเพิ่ม ซึ่งมั่นใจว่าจะทำให้เด็กมีความสุขในการเรียนมากขึ้น และผู้ปกครองก็จะมีความสุขเมื่อเห็นลูกมีความสุข และเชื่อว่าคุณครูก็คงจะมีความสุขด้วย ทั้งนี้เมื่อเลิกเรียนแล้ว ครูจะต้องดูแลเด็กในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย แต่หากผู้ปกครองท่านใดต้องการให้เด็กกลับไปบ้านในช่วงเวลาดังกล่าว เช่นอาจจะเพื่อช่วยเลี้ยงน้องหรือช่วยทำงานบ้าน ก็สามารถกลับบ้านได้ ขอย้ำว่านโยบายการลดเวลาเรียนไม่ใช่เพิ่งจะมาดำเนินการ หรือมีการบังคับให้ลดเวลาเรียนแต่อย่างใด แต่สพท.ได้ดำเนินการมาก่อนแล้ว โดยตั้งคณะทำงานขึ้นมาพิจารณา มีการหารือเกี่ยวกับการลดวิชาเรียนที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อหลักสูตร ตลอดจนมีการวางแนวทางการดำเนินงานไว้เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในขณะนี้ดร.กมลรอดคล้าย เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำลังจัดทำแนวทางกิจกรรมเพื่อส่งไปยังโรงเรียนนำร่องจำนวนประมาณ 3,500 โรงเรียน หรือคิดเป็น10%ของจำนวนโรงเรียนในสังกัดทั้งหมด เพื่อทดลองใช้เป็นแนวทางดำเนินการตั้งแต่ช่วงเปิดภาคเรียนที่ 2 เป็นต้นไป จากนั้นจะมีระบบประเมินผล หากพบว่าส่วนใดยังบกพร่อง ก็จะแก้ไขปรับปรุงเสียก่อนที่จะขยายผลต่อไป ดร.กมลรอดคล้าย เลขาธิการกพท.กล่าวถึงรูปแบบการจัดกิจกรรมหลังเลิกเรียนว่าจะกำหนดรูปแบบตัวอย่างประมาณ 5-6 รูปแบบเพื่อให้โรงเรียนนำร่องนำไปปรับใช้ตามบริบทและความพร้อมของแต่ละโรงเรียน โดยใช้แนวคิดสอนน้อย แต่เรียนรู้มาก
Teach less, learn more.
อาทิ การทำการบ้านในโรงเรียน การเรียนกับเพื่อนที่เก่งกว่า การช่วยสอนเสริมเด็กที่เรียนไม่ทัน การจัดกิจกรรมดนตรี กีฬา และศิลปะเป็นต้น ส่วนนโยบายการปรับภูมิทัศน์และธงชาติไทยให้ใหม่และมีสีสดใสเสมอ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ กล่าวถึงนโยบายการดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนและสถานที่ต่างๆ ในสังกัดทั่วประเทศ รวมทั้งห้องน้ำห้องส้วมให้มีความสะอาด เรียบร้อยและสวยงามอยู่เสมอและเหมาะสมกับการเรียนรู้ รวมทั้งการประดับธงประจำพระองค์ของพระราชวงศ์ไทย และธงชาติไทยในหน่วยงานและสถานศึกษาต่างๆ ควรมีการดูแลรักษาให้มีความใหม่และมีสีสดใสอยู่เสมอ อย่าปล่อยให้ผุขาดเป็นริ้ว และควรติดธงในช่วงเวลาที่เหมาะสมตามที่ทางราชการกำหนด เพราะธงชาติเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทย หากเด็กได้มองธงชาติที่สดใส ก็จะมีความภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย ไม่ห่อเหี่ยวไปตามสภาพของธง